แล้วนะฮะยังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ครับผมตอนนั้นส่วนพี่ Nene เนี่ยก็เป็นพี่แอร์
Yeah.
สอนกีตาร์ให้ผมอยู่เลยใช่ไหมเป็นประธาน
ใช่ใช่ดาเดริโอ
ใช่ที่ตอนนั้นเป็นเดบิวต์เข้าชมรม โหนานมากๆ4-5 ปีนับตั้งแต่วันนั้นเนี่ย หลังจากนั้นก็ไม่รู้จักกันอีกเลยครับพี่ไม่น่าเชื่อเลย
โทษนะคะพี่ไปอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ พี่อยู่ต่างประเทศเรียกว่าแยกย้ายกันไปเติบโต
ขอโทษนะคะใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งวันนี้ก็เป็นเกียรติของผมมากครับที่ได้ร่วมงานกับ ศิลปินระดับโลกขนาดนี้ครับ
เช่นกันขอบคุณที่ศิลปินระดับโลกอย่างพี่วินนะคะเชิญมาเป็นเกียรติมากเลยขอบคุณแฟนๆพี่วินทุกคนด้วยนะคะ
ขอเสียงให้พี่ Nene อีกครั้งหนึ่งฮะ
ขอบคุณค่ะ
และแน่นอนครับว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีโชว์แค่นี้ใช่ไหมครับพี่ Nene ครับ
อ่าค่ะ
วันนี้รู้สึกว่า อยากจะมีอะไร มอบให้กับแฟนๆของผมเพิ่มไหมฮะ
แน่นอนเนื่องจากเป็นโอกาสดีๆเนาะที่พี่วินพาทุกคนมาเดทเนาะก็นี่ก็มีเพลงน่ารักน่ารักความรักเกี่ยวกับความรักวาเลนไทน์อะไรเพิ่งผ่านมาด้วยเนาะมาฝากทุกคนค่ะ
โอ้รอฟังเลยฮะงั้นผมรบกวนพี่
เรา
Nene พาแฟนๆของผมเนี่ยไปเดทอย่างแบบว่าอบอุ่นมากๆเลยนะ
โอ้ได้ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ